กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ขอเชิญชวนญาติโยมและท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2567 เพื่อสมทบทุนบูรณะวัดและถาวรวัตถุภายในวัดถวายณวัดคลองเจ้าตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีในวันที่ 19 ถึง 20 ตุลาคม 2567 โดยมีกำหนดการดังนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2567 เวลา 8:30 น.ตั้งองค์กฐินณศาลาการเปรียญวัดคลองเจ้าเวลา 16 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินเวลา 17 นาฬิกาทำขวัญกฐินทำขวัญโดยน้องหมูแฮมรุ่งพิรมรุ่งเรืองและทีมงานวันที่ 20 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาแห่องค์กฐินรอบอุโบสถเวลา 10 นาฬิกาเทศนาหนึ่งกันเวลา 11 นาฬิกาถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 12 นาฬิกา 9 นาทีร่วมประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีเวลา 19 นาฬิกาชมลิเกคณะทองหยอดลูกนารายณ์ เจ้าภาพอุปถัมภ์คุณพ่อสมบูรณ์พึ่งทองคุณจินดาพึ่งทองคุณคณาวุฒิอรุณรัชตกุลบริษัทบะหมี่คณาวุฒิจำกัดคุณอาริยาลาภชีวสิทธิฉัตรหรือเจเล้งดอนเมืองคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย คณะสายบุญแม่หนิงปราจีนบุรีคณะสายบุญทีมงานโตโต้แดนคุณสมศรีพิรมเปรมพร้อมครอบครัวบริษัทมนทการศูนย์รวมบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยจำกัดโดยนางสาวมนทการคำมีมามนทการคาแคร์บริษัทปิ่นทองแลนด์จำกัดอุทิศให้คุณพ่อขาววัฒโน และบริษัทเมดคอนประเทศไทยจำกัดโดยสามารถร่วมทำบุญกองบุญละ 2,567 บาทจะได้รับพระพุทธรูปทองเหลืองหลวงพ่อทองมากขนาด 5 นิ้ว 1 องค์หรือร่วมบุญตามกำลังศรัทธาร่วมบุญได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 323-28-44553 ชื่อบัญชีวัดคลองเจ้าหรือติดต่อสอบถามร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพอาหารผลไม้ขนมหวานเครื่องดื่มออกโรงทานงานบุญกฐินสามัคคีโทร 085-515-999 142774 พระครูประหลัดวิชาญเจ้าอาวาสวัดคลองเจ้า โทร 099-326-9216 พระครูสังฆรักษ์วสันต์ผจรวัดคลองเจ้า และโทร 062-359-2972 พระใบดีกาจักรินเลขานุการเจ้าอาวาสหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID WAT 559559 อานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐินมีดังนี้ทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่ายทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้โดยง่ายทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไปทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญ
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ